วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซ่อมหัวฉีดนะครับ หัวฉีดแก๊สรถยนต์นะครับ อาการของมันคือ เสียงดังนะครับนี่เวลามันฉีดจะมีเสียงดังนะครับ หัวฉีด แล้วก็เครื่องสะดุดด้วยนะครับ เนื่องจากว่าหัวฉีดนี้มันรั่วนะครับ มันรั่วอาจจะต้องซ่อมนะครับ ซ่อมแล้วก็ปรับตั้งค่าใหม่นะครับ แต่คราวนี้ถ้ามันเป็นน้ำมันด้วยนะมันจะไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นแก๊สนี่จะสะดุด แล้วก็หัวฉีดก็มีเสียงดังนะครับ ดังแต๊ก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  เนื่องจากว่า เหล็กข้างในมันนะครับ มันกระแทกกับเหล็กหัวฉีดด้านในนะครับ มันก็เลยมีเสียงดังครับ ถ้าตอนแรกๆจะไม่มีเสียงนะครับ นี่นะครับ ด้านในมันจะเป็นแท่งเหล็กแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นยาง อยู่ด้านหัวท้ายนะครับ นานๆไปยางมันก็จะสึกนะครับ แล้วก็ทำให้แท่งเหล็กนี้กระแทกกับตัวหัวฉีดนะครับทำให้มันมีเสียงดังแต๊ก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  เราก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องปรับตั้งใหม่ครับ คันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนหัวฉีดน้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่าหัวฉีดน้ำมันใช้ไปนานๆเนี่ย น้ำมันเนี่ยมันจะบาด ทำให้เป็นรูกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่ายิ่งเราใช้แก๊สโซฮอล์เนี่ย มันจะยิ่งบาดเร็วขึ้นนะครับทำให้รูหัวฉีดมันกว้างขึ้นนะครับส่วนผสมมันก็เยอะขึ้นนะครับทำให้เปลืองน้ำมันนะครับ อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนหัวฉีดด้วยนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็ ซ่อมหัวฉีดแก๊สนะครับ ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็ต้องถอดขั้วแบตก่อนนะครับ ใช้ประแจเบอร์10นะครับ ถอดแล้วก็ยกขั้วแบตออกนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ mark สายไว้เหมือนเดิมนะครับ mark สายแต่ละหัวฉีดไว้นะครับเนี่ย1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย mark ไปให้นับจากทางนี้นะครับ เนื่องจากว่ากลัว หลงนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกันกลัวหลงนี่ครับเราก็ถอดสายออกก่อนเลยนะครับเนี่ยครับ พอถอดสายเสร็จแล้วก็เราก็ถอดท่อครับ ท่อที่ไป map เซนเซอร์ แล้วก็ท่อไป แต่ละหัวฉีดนะครับ ไปแต่ละ ลูกสูบนี่ครับ นี่ครับ1 2 3 4แล้วก็ถอดท่อที่มันมาจากหม้อต้มนี่ครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราถอด หัวฉีดแก๊สออกแล้วนะครับ เราก็มาเปลี่ยนหัวฉีดน้ำมันก่อนนะครับ เปลี่ยนก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถอดคอยก่อนนะครับ ถอดคอยหัวเทียนก่อนนะครับเนี่ยถอดคอยหัวเทียนก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็ยกหัวออก แล้วก็ถอด ปลั๊กหัวฉีดครับเนี่ยปลั๊กหัวฉีดนะครับ ถอดปลั๊กหัวฉีดออกนะครับ แต่ละหัว1 2 3 4แล้วก็ ถอดน็อตเบอร์10อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ถอดรางหัวฉีดโดยเบอร์12 2ตัวนะครับ ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ยกรางออกแล้วครับ แล้วก็เอาหัวฉีดใส่นะครับ นี่นะครับ อันนี้หัวฉีดเก่านะครับ ผมเปลี่ยนแล้ว อาจจะไม่มีรายละเอียดนะครับ เพราะว่าผมถ่ายทำไปด้วยก็เลยไม่ค่อยถนัดครับ ก็เลยทำไปแล้วก็ถ่ายที ละขั้นตอนนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็ไปซ่อมหัวฉีดแก๊สนะครับ หัวฉีดแก๊สตัวนี้นะครับ ครับหัวฉีดน้ำมันเปลี่ยนแล้วนะครับนี่หัวเก่า คือผมซ่อมไม่ได้นะครับซ่อมไม่เป็นนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนหัวอย่างเดียวซื้อมาหัวประมาณ400กว่าบาทครับส่วนหัวฉีดแก๊สนะครับ นี่นะครับหัวฉีดแก๊สนี่ผมซ่อมได้นะครับโดยการเปลี่ยนแท่งเหล็กด้านในมันนะครับเนี่ยครับ แท่งเหล็กพร้อมลูกยางพร้อมสปริงนะครับเนี่ยสปริง แล้วก็มีลูกยางนี่นะครับ นี่นะครับ การถอดก็เราก็ใช้ประแจเบอร์12นะครับ ถอดหัวฉีดมันออกก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีรู แล้วก็ใช้ประแจเบอร์12ถอดออก ทีละหัวทีละหัวนะครับ แล้วก็ แท่งเหล็กนี้เราจะเปลี่ยนเราก็ต้องถอด คอยมันออกก่อนนะครับเนี่ยครับ โดยการถอดปิ้นล็อกนะครับใช้ไขควงแบนเล็กนะครับถอดปิ้นล็อกออกก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ยกออกนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ประแจเบอร์14นะครับ ในการขันออกนะครับ นี่นะครับหลังจากขันออกมาแล้วนะครับมันก็จะมีแท่งเหล็กอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับสังเกตว่ายางมันจะสึกมากเลยครับ ยางมันจะมีรอยบุ๋มเข้าไป นี่ครับไส้ ในแล้วก็ด้านในก็สกปรกด้วยครับ เราก็ต้องเปลี่ยนแท่งเหล็กตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเนี่ยยางหัวมันสึกมากครับ ทำให้เหล็กนี้มันกระแทกเหล็กนะครับ เราก็ใช้ โซเน็ก ฉีดล้างก่อนนะครับ เนี่ยฉีดล้างก่อน นี่นะครับหลังจากใช้โซเน็กฉีดแล้วก็ใช้สำลีก้านนะครับ สำลีที่ใช้แหย่หูเนี่ยครับในการ เช็ดล้างออกนะครับเช็ดรูด้านในนะครับให้มันทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ฮะสังเกตว่ามันจะออกมาดำมากเลยครับมันจะสกปรกนะครับด้านใน เนื่องจากว่ามันเป็นเศษของยางที่มันสึกนั่นแหละครับ เนี่ย แล้วก็ใช้ลมเป่านะครับ เป่าทำความสะอาดครับ หลังจากนั้นเราก็เอาแท่งเหล็กอันใหม่ใส่นะครับอันนี้จะซื้อมาประมาณตัวละ130 บาทนะครับ ชุดหนึ่งมันก็มี4หัวก็ประมาณ400กว่าบาทนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งมัน ตัวละ130ถ้าซื้อเป็นกล่องเขาอาจจะประมาณ440นะครับ เราก็เอาใส่นะครับหันด้านสปริงไปด้านในนะครับ นี่ครับ เอาสปริงเข้าด้านใน แล้วก็เรามาหมุนใส่หัวฉีดนะครับหมุนใส่รางหัวฉีดเนี่ยครับ สังเกตยางนะครับเนี่ยครับมันจะมียางถ้ายังนิ่มอยู่ก็ใช้ยางเดิมได้นะครับถ้า ยางมันแข็งแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่นะครับอันนี้ผมใช้ยางเดิมเพราะยางมันยังนิ่มอยู่นะครับ ก็ขันเข้านะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์14ขันนะครับ อันนี้หัวฉีดยี่ห้อเรียวก็ มันจะใช้เบอร์14ขันนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ ใส่คอยหัวฉีดไปคอยไป เนี่ยจะมียางนี้ด้วยนะครับ ถ้าแข็งเราก็เปลี่ยนใหม่แต่ถ้านิ่มอยู่ก็ไม่เป็นไรอันนี้นิ่มอยู่ แล้วก็ใส่คอยลงไปนะครับ แล้วเราก็ ใส่ แหวนล็อกนะครับตัวล็อกมันตัวล็อกกันหลุดนะครับกันคอยมันหลุดนะครับ แล้วก็ใช้ คีมบีบนะครับ นี่ครับ เป็นว่า เสร็จหัวที่1นะครับหัวที่1เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็ทำไปให้ครบ4หัวนะครับทำไปทีละหัวทีละหัวให้ครบนะครับ จากที่เราเปลี่ยนแท่งเหล็กนี้เสร็จแล้วนะครับเราซ่อมเสร็จแล้วเราก็นำมา ปรับตั้งค่านะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วก็ต้องนำมาปรับตั้งค่านะครับ สำหรับยี่ห้อนี้ยี่ห้อเรียวนี่ก็อยู่ ประมาณ50ถึง55นะครับ เราก็ใช้ เกจนี้มาวัดนะครับ นี่เราก็เสียบ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำวิธีการปรับตั้งค่าไว้แล้วนะครับ หลังจากเรา ใส่ เกจวัดแล้วเราก็กดที่สวิตช์นะครับ วัดนี่ครับอันนี้ไม่ถึงนะครับไม่ถึง50อาจจะต้อง ปรับเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับโดยการหมุนด้านหลังมันนะครับนี่ครับ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ถ้ามาอีพ็อกซี่อุดไว้ก็อาจจะต้องใช้คีมล็อกหมุนนะครับ ทำ ปรับตั้งค่าใหม่ให้ครบทั้ง4หัวนะครับ เนี่ยครับแต่ละหัวผมจะตั้งไว้ประมาณ50นะครับ50นิดๆนี่แหละครับเพราะว่าใช้ไปใช้ไปมันจะห่างออกนะครับ เราก็ต้องนำมาปรับตั้งใหม่แต่ว่าผมเช็คแล้วเช็คอีกครับเช็ควนไปวนมา 2-3 รอบนะครับเพื่อความแน่นอนนะครับ หลังจากเราเช็คเสร็จแล้วเราก็ใส่หัวฉีดนะครับใส่หัวฉีดแล้วก็นำไปประกอบที่รถนะครับ แล้วก็เอาหัวฉีดเล็กๆนี่ใส่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยทุกหัวแล้วก็ขันด้วยประแจเบอร์12นะครับ แล้วก็นำไปประกอบที่รถนะครับ จากเราซ่อมแล้วก็ตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็นำกลับมาประกอบนะครับ ใส่สายใส่ท่อนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ เนี่ยสตาร์ทดูแล้วก็ไม่มีเสียง solenoid แล้วนะครับ ไม่มีเสียงหัวฉีดกระแทกแล้วครับ มีแต่เสียงวาล์วนะครับ อันนี้อยู่ในสภาวะแก๊สแล้วนะครับ อาจจะต้องลองไปวิ่งดูก่อน แล้วก็กลับมาจูนทีหลัง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับสำหรับท่านที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ